หอหนึ่งในโลกา องค์ชาย ยาที่พระองค์ต้องการได้แล้วเพคะ คุณชายหลง ข้าต้องให้ยาให้กับเพื่อนของข้า ท่านออกไปก่อนเถอะ ก็แค่ให้ยาคุณชายหลง เจ้าสามารถอยู่ช่วยข้าได้ อย่าออกไป คุณชายหลง เจ้ากล้าอยู่ต่อไหม เหม่ออะไรอยู่ ยังไม่รีบเอายาให้องค์ชายอีก เจ้าค่ะ คุณชายหลง งั้นข้าขอตัวก่อน อย่าเพิ่งไป ข้าจะช่วยเจ้าเอง ไม่ต้อง ข้าทำเองได้ นั่งลงเถอะ อย่าให้ข้าต้องใช้กำลัง องค์ชายแตะเท้าข้าอีกแล้ว เขาต้องการอะไร เท้าขององค์รัชทายาทนิ่มมากราวกับผู้หญิง หรือว่าองค์รัชทายาท โอ๊ย อยากจะฆ่าเขาให้ตาย โอ๊ย เจ็บจัง เบาหน่อยสิ ทนหน่อย ใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่เจ็บแล้วล่ะ ข้านวดให้เจ้าด้วยตัวเอง เจ้าควรขอบใจข้าบ้างนะ ขอบใจ แกล้งทำเป็นคนดี ข้าไม่หลงกลหรอก หอในหนึ่งโลกา ถึงเวลาที่ข้าต้องกลับตำหนักแล้ว ข้าก็จะกลับเช่นกัน แต่ถ้านั่งรถม้าของหอหนึ่งในโลกา ฐานะของข้าก็จะต้องถูกเปิดเผย จะเรียกคนที่ตำหนักตะวันออกมาก็เสียเวลา แล้วข้าจะกลับยังไง ให้ข้าไปส่งเจ้ากลับตำหนักเถอะ ไม่ต้อง ตายอย่างไรข้าก็ไม่นั่งรถคันเดียวกับเจ้าหรอก เจ้าเดินไม่สะดวก ขอบใจองค์ชาย แต่ข้าเดินกลับเองได้ องค์ชาย รถม้าของพระองค์มาถึงแล้ว มากับข้า องค์รัชทายาท เจ้าขี่ม้ากลับตำหนักเถอะ อืม ขี่ม้าก็ได้ ในที่สุดก็แยกทางออกจากเจ้าหมอนั่นได้เสียที ฮึ เจ้า องค์ชายลงไปนะ ทำไมมู่หลงอยู่ถึงขึ้นมาขี่ม้าตัวเดียวกับข้า ข้ามีม้าเพียงตัวเดียว เจ้าจะให้ข้ากลับอย่างไรเล่า ลงไป ไม่ มู่หลงอยู่เจ้าคลานกลับเถิดนะ องค์รัชทายาทอย่าทิ้งข้าไว้คนเดียว ในความเป็นจริง องค์รัชทายาทนั่งดีๆนะ ข้าไม่ชอบขี่ม้าพร้อมกับผู้อื่น ข้าสามารถนำโอกาสนี้ทำความรู้จักกับเจ้าให้มากยิ่งขึ้น เจ้า ใครจะไปอยากทำความรู้จักกับเจ้ากัน ท่านแม่เร็วเข้า ลูก ระวัง ไม่ต้องห่วง แม่บอกแล้วว่าอย่าวิ่งไปทั่ว โชคดีแค่ไหนที่เจ้าไม่เป็นไร เกือบไปแล้ว โชคดีที่เด็กไม่เป็นอะไร เจ้าขยับไปข้างหลังหน่อย เมื่อกี้เขาขยับเข้ามาใกล้เกินไปแล้ว เราต่างก็เป็นชาย ใกล้ชิดกันหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอก ข้าไม่ชอบอยู่ใกล้กับใคร ข้าก็ไม่ชอบ แต่เพื่อความปลอดภัย เราต้องอดทนที่จะอยู่ใกล้กัน คนคนนี้ช่างน่าไม่อายจริงๆ ทำไมทุกครั้งที่พระองค์หน้าแดงช่างเหมือนกับผู้หญิงเสียเหลือเกิน เขากำลังทดสอบข้า ทำไมร้อนแบบนี้นะ องค์รัชทายาททำท่าทางไม่เหมือนผู้ชายเลย น่าสนุกจริงๆ ร้านหมึก ปล่อยข้าลง ข้าจะไปซื้อของ เจ้าหาข้ออ้างที่จะออกไปจากที่นี่ ข้าอุ้มเจ้าลงก็แล้วกัน เจ้าอยากไปที่ตำหนักข้าหลังจากซื้อของเสร็จหรือไม่ ตำหนักองค์ชาย องค์รัชทายาทเสด็จ คารวะองค์รัชทายาทยินดีต้อนรับสู่ตำหนักของข้า ดื่มเป็นเพื่อนข้าหน่อยได้ไหม องค์ชาย ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบาย ไม่อยากที่จะดื่มในตอนนี้ ไม่สามารถดื่มร่วมกันกับข้า ข้าเสียใจเป็นยิ่งนัก งั้นก็คราวหน้าแล้วกัน ข้าไม่มีทางดื่มกับเจ้าเป็นเด็ดขาด องค์รัชทายาทรูปงามมาก องค์ชายกับองค์รัชทายาทน่าสนุกจัง ไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นองค์รัชทายาท คารวะองค์รัชทายาท ไม่ต้องพิธีรีตอง ยกอาหารมาให้องค์รัชทายาทหน่อย ทั้งสามท่านจะเข้าวังเพื่อมาเป็นทหารองครักษ์หรือ พวกเราเป็นแค่ผู้น้อย หากินไปวันๆเท่านั้นเอง ถ้าองค์ชายให้เจ้าไปขโมยของที่ตำหนักองค์รัชทายาท เจ้าก็จะทำใช่หรือไม่ หม่อมฉันไม่กล้าเข้าไปขโมยของในตำหนักขององค์รัชทายาทหรอกเพคะ คุณชายไป๋ อย่าจริงจัง องค์รัชทายาทแค่ล้อเล่น ข้าชื่นชอบการขโมยเวทมนตร์และการพูดมาก ไม่ทราบว่าท่านทั้งสามจะรับข้าเป็นลูกศิษย์ได้หรือไม่ องค์รัชทายาท พวกเราต้องถามองค์ชายก่อน พวกเจ้าไม่อยากสอนข้าหรือ เจ้าเป็นองค์รัชทายาท เจ้าจะเรียนของพวกนี้ไปทำไม เจ้าไม่กลัวคนอื่นหัวเราะเยาะหรือ ข้าเรียนเรื่องการปกครองบ้านเมืองมามากแล้ว ข้าจะขอใช้เวลาว่างเรียนรู้สิ่งที่ข้าสนใจบ้างไม่ได้หรือไง แต่ข้าเกรงว่าเจ้าจะเรียนเรื่องเหล่านี้จนลืมหน้าที่ อยากจะแย่งของข้าหรือ องค์ชายคิดมากเกินไปแล้ว ข้ามาเพื่อแย่งชิงคนของเจ้า ข้าขอคารวะท่านอาจารย์ทั้งสาม พวกเรามิกล้า ในเมื่อทั้งสามเป็นอาจารย์ของข้าแล้ว เรียนเชิญท่านทั้งสามไปที่ตำหนักของข้าเถอะ ในเมื่อองค์รัชทายาทอยากได้ข้าก็จะมอบให้ รอให้ข้าได้หอหนึ่งในโลกามาครอบครองข้าจะเรียนเชิญเจ้าไปดูคนที่มีฝีมือมากกว่านี้ ได้ หอหนึ่งในโลกาไม่ใช่ของเจ้า ข้าไม่มีวันขายให้เจ้าเป็นอันขาด เออ ปีหน้าองค์รัชทายาทก็อายุครบ18พรรษาแล้ว น่าจะถึงเวลาที่จะแต่งงานแล้ว เจ้าพูดว่าอะไรนะ ฟังไม่ผิดหรอก เลือกวันที่จะเลือกสนมให้เจ้าน่ะ ข้าจะจัดงานเลี้ยงดอกไม้ เมื่อถึงตอนนั้นเจ้าก็แค่เลือกผู้หญิงสักสองสามคนมาเป็นสนม ท่านพ่อข้ายังคงป่วยอยู่ อายุของข้าก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ ถ้าตอนนี้ข้าเลือกสนมจะเป็นการไม่เหมาะสม อีกอย่างเรื่องสนมของข้าเจ้าไม่ต้องเป็นกังวล เลือกสนมมู่หลงหยูก็ยังคิดจะเอามาวุ่นวายกับข้าเรื่อง องค์รัชทายาท การแต่งงานของเจ้าไม่เพียงจะเป็นการสืบทอดวงศ์ตระกูล ยังสามารถช่วยให้อาการประชวรของฮ่องเต้ดีขึ้นได้อีกด้วย ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ข้อมือเล็กมาก พูดถึงเรื่องอายุ องค์ชายก็อายุ30แล้ว ทำไมเจ้าถึงยังไม่มีสนม <coughs> ตาแก่มู่หลงยู่ องค์ชาย มานี้สิเพคะ เจ้าไม่คิดจะหาสาวงามมาเป็นสนมหรือ ขอบใจที่เป็นห่วง แต่ข้าได้คิดเรื่องของชีวิตข้าไว้หมดแล้ว เพียงแต่ เพียงแต่อะไร การอภิเษกสมรสขององค์รัชทายาทสำคัญกว่า ข้าไม่อยากเลือกสนมตอนนี้ ขอตัว ไม่เลือกสนมงั้นก็ต้องพิสูจน์ต่อไป ไปไป ด้านนอกตำหนักตะวันตก ด้านนอกตำหนักตะวันออก ชิงหลัวช่วยจัดการเรื่องที่อยู่ของแม่นางสู คุณชายป๋ายและคุณชายหยางให้ข้าด้วย อย่าให้อยู่ที่หอหนึ่งในโลกา เพคะ องค์รัชทายาท มู่หลงยูจะจับตามองข้า มันไม่ง่ายหรอก องค์ชายหม่อมฉันได้ยินเรื่องบางอย่าง พูดมา นายท่านเจ้าของหอหนึ่งในโลกาชื่อเซียงอู่เฉิน ทุกคนต่างเรียกเขาว่าคุณชายเซียง เขายังอายุไม่ถึง20ชอบสวมเสื้อผ้าสีขาว มักจะไม่อยู่ที่หอหนึ่งในโลกา จึงไม่ค่อยมีใครเคยเจอหน้าเขาพะยะค่ะ งั้นหรือ งั้นหาเซียงอู่เฉินไม่เจอ งั้นผู้หญิงจากประเทศตงสูล่ะ ไม่ได้ข่าวคราวพะยะค่ะ องค์ชายผู้หญิงคนนั้นมีความเกี่ยวข้องอะไรกับพระองค์ ทำไมพระองค์ถึงได้ อูหยิน เจ้าพูดมากเกินไปแล้ว ขอประทานอภัยองค์ชาย หม่อมฉันจะพยายามสืบหาต่อไป องค์รัชทายาท คุณชายเซียง ผู้หญิงของประเทศตงซูมีความเกี่ยวข้องอะไรกันนะ ฮึ ไม่ว่ายังไงข้าก็จะต้องตามหานางให้ได้ วันต่อมางานเลี้ยงดอกไม้ การคัดเลือกพระสนม นี่ องค์รัชทายาทจะชอบผู้หญิงแบบไหนกันนะ ข้าไม่อยากแต่งงานกับองค์รัชทายาทที่อ่อนแอ แต่นั่นคือองค์รัชทายาทนะ เขามีอำนาจอยู่ในมือ ต่อไปเราก็จะได้เป็นฮองเฮา ทำไมผู้หญิงเยอะขนาดนี้ หลูอี้เจ้าเป็นคนฉลาดช่วยข้าคิดหน่อยสิ องค์รัชทายาท พระองค์แกล้งป่วยไปเลย เป็นไงเพคะ ถ้าแกล้งป่วยหมอหลวงก็ต้องมาตรวจ แล้วเราก็จะต้องถูกจับได้ องค์รัชทายาท องค์ชายเชิญพระองค์ให้เสด็จไปเลือกสนมพะยะค่ะ แย่แล้ว องค์ชายจัดงานเลี้ยงดอกไม้เพื่อเลือกสนมให้องค์รัชทายาท ทำไมถึงไม่แจ้งเรื่องนี้ให้ข้ารู้ แม่นาง เป็นความผิดของหม่อมฉันเองที่ไม่ได้แจ้งแม่นางเจ้าค่ะ องค์รัชทายาทเลือกสนมข้าต้องเข้าร่วมงานให้ได้ ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า สวนจักรวรรดิ ได้ยินมาว่าองค์ชายนั้นรูปงามมากข้าอยากจะเห็น เป็นสนมขององค์รัชทายาทก็ไม่ได้ ก็เป็นสนมขององค์ชายก็ไม่เลวนะ ไม่รู้ว่าองค์รัชทายาทหน้าตาเป็นอย่างไร สนมเซียวเสด็จ คารวะสนมเซียว อืม ไปกันเถอะ เจ้าหน้าตาธรรมดาเกินไป องค์ชายไม่ชายตามองเจ้าหรอก คนที่คู่ควรกับองค์ชายมีเพียงข้าคนเดียวเท่านั้น ตาแก่ฮ่องเต้นั่นทำไมยังไม่ตายสักที ฉันไม่อยากจะรับมันแล้ว องค์ชาย พระองค์เสด็จมาแล้วหรือเพคะ สนมเซียว ท่านเป็นอย่างไรบ้าง องค์รัชทายาทท่านก็อยู่ที่นี่หรือ จะเลือกสนมให้ข้า ข้าจะไม่มาได้อย่างไร <laughs> ดี เชิญองค์รัชทายาทไปดูเหล่าหญิงสาวเถอะ สาวงาม ข้ามาแล้ว ข้าอดใจไม่ไหวแล้ว องค์รัชทายาททำไมถึงได้บ้ากามขนาดนี้ ไร้ความสามารถคนลามก ดูองค์ชายสิ รูปงามมาก เขาดูสุขุม รูปงาม สูงโปร่ง องค์ชาย แก้วนี้สำหรับองค์ชายเพคะ สนมเซียวท่านอย่าดื่มหนัก อาจจะเกิดปัญหาได้ ทำไมองค์ชายถึงเย็นชากับข้าถึงเพียงนี้ หรือว่าข้าแก่ขึ้น หรือว่าข้าแต่งหน้าไม่สวย ช่างเถอะ ต้องรีบเอาพวกหญิงสาวพวกนี้ไปทิ้งให้องค์รัชทายาทก่อนดีกว่า เชิญองค์รัชทายาทเลือกหญิงสาวจากตระกูลกงถางหยางฝางเพคะ ให้ข้าปรนนิบัติเขาเหรอ องค์รัชทายาทบ้ากามเกินไป ข้าว่าหญิงสาวพวกนี้รูปร่างไม่เลวเลย งั้นก็มาปรนนิบัติข้าทั้งหมด ใครปรนนิบัติข้าได้ดี ข้าก็จะเลือกคนนั้นเป็นสนม ไร้ศีลธรรม หน้าไม่อาย ถ้าข้าถูกเลือกข้ายอมตายดีกว่า โฮ้ แผนนี้ใช้ได้ผล จะให้ข้าเลือกสนมเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ข้าจะลองเล่นเกม สาวๆ ข้าจะจับพวกเจ้าแล้วนะ ถ้าจับใครได้ คนนั้นก็จะได้เป็นสนมของข้า ไม่นะ ข้าไม่อยากแต่งงานกับองค์รัชทายาทบ้ากาม เอ๊ะ ทำไมสาวสวยถึงได้ตัวแข็งขนาดนี้เนี่ย องค์รัชทายาทเจ้าเก่งจริง จับข้าได้ เจ้าอยากได้ข้าเป็นสนมหรือ